เอารองเท้าใคร
นะ นี่เดี่ยวนะครับเดี่ยว
ครับผม
นะ อันนี้มือยิงครับมือยิง
มือดึง
เอ้ยมือดึงมือดึง <laughs> มาดูมือยิงนะครับ นี่ครับ
มือดำมือดำพี่
อ๋อมือดำอ่ะมือดำ
มือดำ ตัวตายตัวตายอ่ะ
อันนี้มือหอยครับ
<laughs> น้องเพชร อันนี้พ่อตาเขา <laughs>
พอตาใครบอกด้วย
นี่ไงนี่ไง
นี่สมาชิกใหม่ ก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมบอก
นี่แม่คันครับ
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ได้ดูฝั่งนี้ได้เอ๊ะ
อันนี้อู๊ดนะครับอู๊ดกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อุดมือย่างครับ
โอ้ย่างกุ้งครับ
อุดมือย่างครับ
โอ้โห
กำลังเลยกำลังเลย
นี่ตกกันได้ที่ไหนครับเนี่ย
ตรงเนี้ยแหละเมื่อกี้
สะพานพระจันทร์ครับ
เพิ่งดึงมาเนี่ย
โอ้โห สะพานวัดจันทร์เหรอครับ
ครับผม
โอ้โห
เราต้องถ่ายเลยถ่ายสะพานกันเลย แล้วก็ถ่ายลงเบ็ดเลย
<laughs> เดี๋ยวกำลังจะขึ้นมาอีกตัวนะครับเนี่ย